วันนี้นะครับเรามาทำความรู้จักกับหลักสูตรใหม่ถอดด้ามเลยนะครับของคณะศิลปศาสตร์นะครับชื่อว่าหลักสูตรนวัตกรรมการพัฒนาสังคม นะครับหลักสูตรนี้เนี่ย ฟังดูแล้วเนี่ยอาจจะ มีความมีคำถามนะครับพอได้เห็นชื่อหลักสูตรแล้วนะครับว่าเอ๊ะมันเรียนยังไงนะครับหรือว่า เรียนแล้วจะจะ ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่าเรามาทำความรู้จักก่อนนะครับว่าหลักสูตรอันนี้เนี่ยเกิดขึ้นนะครับท่ามกลางการเปลี่ยนผ่านของโลกนะครับมันมีความพลิกผันของโลกอย่างมากหลักสูตรหลักสูตรเดิมของคณะเนี่ยครับชื่อว่าการพัฒนาสังคมนะครับเราเปิดมาแล้วเนี่ยยี่สิบกว่าปีนะครับ แล้วพบว่าความรู้ในการพัฒนาอันนั้นเนี่ยซึ่งก็มีความเหมาะสมสอดคล้องกับบริบทสังคมอันหนึ่งนะครับแต่เมื่อโลกมันเปลี่ยนใช่ไหมครับมันมีความพลิกผันอยู่ตลอดเวลานะครับดังนั้นเนี่ยทักษะวิธีคิดวิธีมองหรือวิธีการเข้าใจนะครับปรากฏการณ์ใหม่ๆเนี่ยท่ามกลางความพลิกผันของโลกเนี่ยจึงมีความสำคัญนะครับนักศึกษาที่มาเรียนปริญญาตรีในหลักสูตรนี้เนี่ยเราจะได้วุฒินะครับเป็นชื่อว่า ศิลปศาสตร์บัณฑิตนะครับซึ่งเราสามารถประกอบอาชีพได้หลากหลายมากนะครับทั้งราชการเพราะว่าหน่วยงานกพเนี่ยรับรองแล้วนะครับประกอบอาชีพราชการเอกชนต่างๆมากมายเหมือนกับรุ่นพี่ที่จบมาแล้วนะครับและสิ่งที่เราจะได้ติดตัวไปเนี่ยก็คือทักษะความคิดสำหรับ ทักษะและความคิดที่มีความจำเป็นสำหรับโลกสมัยใหม่เช่นนะครับมันมีวิชาเรียนอย่างโลกกับความพลิกผันอย่างเงี้ยครับมันมีความพลิกผันอยู่ตลอดเวลาซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าน้องๆเองเนี่ยก็ได้รับประสบปัญหาเรื่องของสถานการณ์ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับการเปลี่ยนการเกิดขึ้นของโควิดเนี่ยส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทั้งระบบนะครับการเรียน หรือการทำงานหรือการใช้ในชีวิตประจำวันมันเปลี่ยนไปหมดเลย ทักษะต่างๆที่เรามีอยู่เดิมนั้นเนี่ยก็ใช้ได้อย่างไม่เต็มที่นักนะครับผมคิดว่านวัตกรรมการพัฒนาสังคมเนี่ยก็จะสนับสนุนการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆนะครับเพราะว่านวัตกรรมเนี่ยมันแปลว่าสิ่งใหม่ใช่ไหมครับเราจะ เริ่มต้นจากสิ่งที่สิ่งเดิมนะครับที่มันมีข้อจำกัดต่างๆมากมายแล้วก็หาความเป็นไปได้ใหม่ในการพัฒนาในการเปลี่ยนแปลงสังคม สิ่งต่างๆที่บัณฑิตนะครับศิลปศาสตร์นวัตกรรมการพัฒนาสังคมจะติดตัวพวกเราไปเนี่ยมันคล้ายๆกับ คล้ายๆกับสิ่งพิเศษอาวุธลับอะครับ อาวุธลับอย่างเช่นว่า เราอาจจะไปทำงานในตำแหน่งเดียวกันแบบ กับคนอื่นๆนะครับแต่ว่าเราจะมีวิธีมองวิธีตั้งคำถามกับปรากฏการณ์แล้วก็ทำงานในภารกิจหน้าที่ของเราในแต่ละหน่วยงานองค์กรเนี่ยครับที่แตกต่างไป นะอาจารย์คิดว่าอันนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยรุ่นพี่ที่จบไปแล้วเนี่ยเสียงสะท้อนกลับมาทั้งคนที่จบไปแล้วนะครับตัวบัณฑิตนะครับหรือว่าคนที่รับบัณฑิตเข้าไปทำงานจะเห็นเลยว่ามันมีความแตกต่างพิเศษ อาจารย์คงไม่สามารถบอกได้ว่าและความแตกต่างนั้นคืออะไรนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหลักสูตรนี้เนี่ยเราไม่ได้ไม่ได้สอนแบบลักษณะที่ว่ามันมีสูตรสำเร็จของความรู้ของความเข้าใจเนี่ยวางอยู่ตรงหน้าแล้วเราเรียนรู้อันนั้นพร้อมๆกันเหมือนกันเปล่านะครับ หลักสูตรเนี่ยจะเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่เชื่อมกันระหว่างผู้เรียนซึ่งอาจจะมี มีบุคลิกมีศักยภาพใช่ไหมครับมีต้นทุนในการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน อาจารย์ก็จะทำหน้าที่คล้ายๆกับว่าดึงศักยภาพของพวกเราออกมานะครับถ้าใครเคยชมรายการ ทางโทรทัศน์นะครับอย่างเช่นการประกวด ประกวดนักร้องอย่าง The Voice เนี่ยครับ คนที่ชนะเนี่ยไม่ใช่คนที่ร้องดีที่สุดนะครับแต่คือคนที่มีองค์ประกอบของการเป็นผู้ที่เป็น The Voice มากที่สุดนะครับอาจจะเป็นบุคลิกภาพวิธีคิดวิธีการสื่อสารเช่นกันนะครับคนที่มาเรียนในหลักสูตรอันนี้เนี่ยเราเนี่ยก็จะเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนกับอาจารย์นะครับแล้วก็ใช้ต้นทุนศักยภาพของพวกเราเนี่ยเพื่อให้เกิดทักษะสำหรับอนาคตอันนั้นนะครับ เวลาอันจำกัดแบบนี้เนี่ยอาจารย์คงไม่สามารถอธิบายว่าทักษะเหล่านั้นมีรายละเอียดอย่างไรนะครับซึ่งอาจจะมีโอกาสต่อไปในการสื่อสารนะครับผมคิดว่าถ้าสนใจในหลักสูตรเนี่ย คอยติดตามนะครับในเพจของหลักสูตร นวัตกรรมการพัฒนาสังคมนะครับซึ่งก็จะมีผู้ติดตามจำนวนมากนะครับแล้วปีนี้เนี่ยเราเริ่มรับนักศึกษาปีหกห้าแล้วนะครับมีหลายคนเนี่ยที่ผ่านการคัดเลือกมาแล้วนะครับแล้วก็เข้ามามีปฏิสัมพันธ์นะครับถ้าใครยังไม่รู้จักนะครับอาจจะใช้โอกาสเข้าไปเยี่ยมเยียนเพจนะครับชื่อเพจว่า หลักสูตรนวัตกรรมการพัฒนาสังคมนะครับเข้าไปแล้วก็สามารถมีบทสนทนาได้นะครับแล้วอาจารย์และพี่ๆที่เป็นแอดมินเนี่ยจะเข้าไปสนทนากับน้องๆทุกคนนะครับหรือถ้าท่านผู้ปกครองที่ได้ชมอยู่นะครับท่านก็สามารถเข้ามาพูดคุยได้นะครับว่าหลักสูตรนี้เนี่ยมันมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับผมคิดว่าอันนั้นเนี่ยจะทำให้เกิดความเข้าใจนะครับ